กลอนณัฐวุฒิใสเกื้อ เพื่อเป็นการคลายความคิดถึงสักหน่อย นะ อ่านเลยใช่ไหม อ่านเลยใช่ไหม อ่านเลยนี่อ่านนะ นะก็บอกสามนาที อ่านเลยนะ จากแดนสี่ห้องสิบเอ็ดเรือนจำพิเศษกรุงเทพ นะตั้งแต่ไปติดคุกนี่คมคมแต่ง แต่งคมเยอะเลยอยู่ข้างนอกแต่งไม่ค่อยคม เนี่ยอย่างนี้ควรให้ติดนานแล้วล่ะ นะอย่าอย่าเลยอย่าเลยทุกทรมาน ต้องให้ไอ้ลิมมันไปบ้าง เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน อ่าหกสิบ หกสิบเก้าคนนี่ไม่ติดสักคน บอกว่าเหตุผลไม่เพียงพอยกฟ้อง อ่า ที่ไปยึด ทำเนียบไปยึดสนามบินดอนเมืองไปยึดสนามบินภูเก็ต ไปยึดสนามบินสุวรรณภูมิเป็นยังไง นะไม่ผิดเลยยกฟ้องหมด ยกฟ้องหมดยี่สิบเก้าล้านก็ยกฟ้อง สองร้อยห้าสิบแปดล้าน ยกฟ้อง ศาลเป็นที่พึ่งได้ไหมทุกวันเนี่ย นะทำไมเสียงดังจัง เบาๆก็ได้อยู่ไกลพระ ศาลเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนได้ไหม <laughs> เออต้องบอกว่าสะใจกูแท้ๆ <laughs> คือที่พึ่งของสังคมปัจจุบันนี้มันหายาก กกต.ก็เป็นที่พึ่งได้ไหม อ่าปปช.เป็นที่พึ่งได้ไหม อ่าคตสสตงเป็นที่พึ่งได้ไหม ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเป็นที่พึ่งได้ไหม อ่ากระบวนการยุติธรรมเป็นยังไงบ้าง ฮะ อันนี้กำลังจะเอาเรือนจำมาฝากเนี่ยนะ <laughs> ครุกครุกครุก ครุก ครุก อืมครุกใครเสียงดังกว่าเพื่อนในเมื่อกี้ทีวีจับไว้หมดละ ครุก เดี๋ยวเขาก็บอกว่าพวกนี้หมิ่นอะไรนะ ฮะ ฮะ อ๋อหมิ่นศาลพระภูมิอ้าวไม่เป็นไรศาลพระภูมิยกผลประโยชน์ให้ นะยกผลประโยชน์ให้ศาลพระภูมิ ศาลพระภูมิคืออะไรที่เป็นตัวย่อๆนี่มันก็ลำบาก กกต.คตสปปช สอช ตอนนี้ก็ลำบากปชป พวก ตัวย่อทั้งหลายนี่มันก็ลำบากทั้งหมดนะตัวย่อทั้งหลายเนี่ย ตัวย่อทั้งหลายนี่มันลำบาก คนที่อยู่ในสอชนี่คือใครนะไก่เอ๋ยไก่อู จู้ฮุกกรูดูตาพองสมองฝ่อ เขาถูกเชิดบังคับให้โก่งคอ ขันหน้าจอหมดคุณค่าน่าอายแทน นี่ไก่อูอันนี้ไม่ใช่ญาติอาตมานะอาตมาไม่รู้จักนะ ไม่รู้เป็นใคร ไก่อู ไก่อูกับไก่ย่างอาตมารู้จักแต่ไก่ย่าง นะรู้จักแต่ไก่ย่างใช่ไหม รู้จักแต่ไก่ย่าง อ่ะมาดูกลอนของแดนสี่หน่อย กลอนแดนสี่นะ กลอนแดนสี่ คมคมคม แดนสี่ห้องสิบเอ็ดเรือนจำพิเศษ นะที่ถามเมื่อตะกี้นิโยมเสียงดังๆนี่ แดนสี่ยังรอรับอยู่ ไม่รับนะ ไม่เอาอ่ะนาทีอย่างนี้ไม่เอา จากแดนสี่ห้องสิบเอ็ดเรือนจำพิเศษอันนี้เป็นเรือนจำ วี ไอ พี นะไม่เอาเชียวเหรอ เรือนจำพิเศษ ถึงชนชั้นกลางชาวกรุง นะ ฮะเกิดการอ๋อนึกว่าเกิดการกระชับพื้นที่ อาจารย์ดอกเตอร์วรพลมา ถ้าอย่างนั้นก็อ่านกลอนของณัฐวุฒิเสร็จแล้วให้โยมถามเล็กๆน้อยๆ ก็ให้เวลาแค่ชั่วโมงเดียว อ่ะฮะ คือให้พูดชั่วโมงเดียวเรามานั่งรอสามชั่วโมงตั้งแต่เก้าโมง ทุกที่ของพระก็เป็นพระเมียน้อยก็อย่างนี้แหละ อ่า ถ้าเป็นพระเอกเหมือนอาจารย์ดอกเตอร์วรพลนี่มาเป๊ะเลย เขาไม่กล้าขยับเวลาหรอก บอกแล้วไปจังหวัดตราดพูดหนึ่งทุ่มให้ไปแปดโมงเช้า ไปจังหวัดปทุมธานีพูดบ่ายโมงให้ไปตั้งแต่เก้าโมงครึ่ง ลำบากอย่างเงี้ยลำบาก แม้ไม่เว้นแม้แต่มูลนิธิบ้านเลขที่ร้อยสิบเอ็ด นะ มาดูเรือนจำ วี ไอ พี ก็เป็นเรือนจำเอาไว้ต้อนรับพวกโยมเนี่ยแหละถ้าบอกนะ ถึงคนชั้นกลางชาวกรุง ฟังชั้นล่างชาวทุ่งสักหน่อยไหม เขาเพียงต้องการประชาธิปไตย แค่อยากให้คนไทยเท่าเทียมกัน ที่ต่อสู้เพราะรู้ทันว่ากดขี่ แต่ที่ตายนี่ไม่คิดไม่คาดฝัน ว่าทหารไทยลูกหลานไทยไพร่เหมือนกัน สไนเปอร์ประจันบานจะไล่ยิงเขายิงหรือยัง อ่าไม่ใช่จะไล่ยิง อ่าณัฐวุฒิเข้าคุกก่อนเลยไม่รู้ว่าเขายิงหรือไม่ยิง แล้วชี้หน้าว่าไอ้ผู้ก่อการร้าย นอนตายมือเปล่าทั้งชายหญิง หรือหากใครผิดแนวทางอย่างว่าจริง ต้องหลักฐานชัดทุกสิ่งหรือยิงเลย ว่าเผาบ้านเผาเมืองเป็นฐานเท่า ข้อเท็จจริงชัดหรือเปล่าช่วยเฉลย ชัดไหมที่เขายิง ชัดไหม ที่อ๋อเขายิงนี่ชัดไหม ชัดอ่า เขาบอกว่าเสื้อแดงเผา อ่าคนที่ยิงฮะ ฮะ ใครสั่งเผา อ๋อ